ฝนตกเธอบอกไหม ไม่รักเท่าไร
ยอมเข้าใจเข้าใจ แกงหูทวนลมมันไป ได้ทุกที ได้ยินคำเดียวรักเธอรักเธอมันดังอยู่ข้างในนี้ต้องโทษใจมันไม่รักดี ก็มันดีแค่รักเธอ
คนเล่นนึกจะหยุดก็หยุด
ก็มองไม่เห็นคอร์ดอะ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่มีอะไรเหมือนกันต่างคนก็ต่างความฝัน เรานั้นไม่ควรมาเจอ
เอาอีกแล้วอินอีกแล้ว
แต่สุดท้ายชีวิตของฉันและเธอ เป็นเรื่องตั้งใจหรือเปล่า ให้เราสองได้มาผูกพัน เมื่อไรที่ฉัน ไม่เจอเธอคิดถึงทุกนาทีห่างหายกันหลายวันก็เหงาใจ อย่างนี้ เธอเป็นเหมือนกันบ้างไหม สิ่งที่มันกำลังเกิดกับเรา ทั้งสองคนเธอเรียกมันว่าความรักหรือเปล่า มันชอบกันเคยคิดถึงกันบ้างไหม เคยเหงาหัวใจบ้างไหม วันนี้
เป็นไรเหรอ
ตรงนั้นเธอจะเป็นเช่นไร สิ่งที่มันกำลังเกิดกับใจ ของฉันเองฉันเรียกมันว่าความรักเต็มปากยังมั่นใจฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้ไม่ว่ากับใครคนไหนเธอเรียกมันว่าอย่างไร
ไหนท่อนไหนเนี่ย
คือความรักใช่ไหม เราสองคน
ไปไหมเข้าไหม
ไปได้แล้วเหรอ
ไม่รู้ก็ฝนมันจะตกไหมหรือไง
ไม่รู้ยังไม่เห็นเม็ดฝนเลยเนี่ยจันเห็นปะ
นั่นสิ
บีบลังมือ แต่ฟ้ามันครึ้มอะช่องฟ้ามันครึ้ม
มันครึมอยู่อย่างนี้ ไปไหม
พี่ฝนหยอย
ฮะ
หยอยหยอย
หยอยหยอยเหรอ
เออ
ปล่อยปล่อยอ่ะ
หมาย
พี่ฝนหยอย
เรียกดี
จักเลยนะ
เออ
จัดมาตัวเปล่าใช่ไหม แต่ไม่แน่ใจว่า
แล้วแต่เลย สิ่งที่มันกำลังเกิดกับเราทั้งสองคน
โหพี่
มันอลังการมากพี่พูดเลยคือมันแบบว่าโหดร้ายอ่ะ ต้องกินแล้วอ่ะต้องกินอ่ะ
เรียบร้อยเจ็ดหมื่น
คือ คือแป้นบาสไม่มีแล้ว I treasure every second we are together.
ฉันนั่งนี่เดี๋ยวนั่งนี่ นั่งไหนอะ
นั่งกลางเหรอ
เฮ้ยไอปอนไปเอาไปวางไว้ที่ตัวเองไม่ได้
ไม่เอาใส่นี้อยู่ไง
เฮ้ยเฮียนั่งข้างเฮีย
ไม่รู้แหละมานั่งมันไม่ออกอะ
วันนี้ผมไม่เป็นเพื่อนกับใครทั้งนั้น
เราเราไม่สนใจใครละ
ผมไม่รู้จักใครผมไม่รู้จักใคร
เฮีย เอาไม่ไม่สนใจโอเคกินแล้วค่ะ
ไอ้แม็กอะเฮ้ยนั่งดินั่งเนี่ย
นี่เราตักตรงนี้
อร่อยมาก
ใช่อะพูดเลย
อันนี้คืออะไรครับ หมูหรือเนื้อหมูหรือเนื้อ
พี่ปอนใจเย็นพี่คงมาหมูบาร์บีคิวนะหมูนะ
อ๋อหมูสับเฮ้ยฝั่งนู้นจะไม่มีข้าวผัดเลย
ไม่รู้
หมวยนี่อยู่นี่
ไม่รู้อะ ใครมาทีหลังก็ไม่รู้อะ
พี่นี่ครับ รวมมาแล้วเชิญครับผม
มา
พี่ห้องผัด
ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับเมนูอาหารเย็นในวันนี้นะครับขอขอบคุณร้านสลัดแฟคทอรี่นะครับผมซึ่ง
เอาดิเอ้ย